กับผมไทม์ทูคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วเกือบเดือนนะฮะ ขอโทษนะฮะ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน เพราะว่าผมต้องไปหาเกมมาเล่น ก็เลยมาถ่ายคลิปเกมนี้ซะเลย เกมนี้ชื่อว่า ซอฟเวย์หรือว่าหนีจากตำรวจที่จะมาจับเรานะฮะ ที่จะมาจับเราเพราะว่าเราได้ไปฉีดสเปรย์ใส่รถไฟที่เขาไว้ใช้งาน แล้วก็มันก็ปิดบังนะฮะ ปิดบังเอหน้าต่างพูดอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ กดที่ Tap to Play นะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ มั่ว เนี่ยฮะ ถ้าคุณสมัครด้วย Facebook ก็จะมีรูปคนอยู่ขวามือบนนะฮะ ที่มีแบบเขียนว่าท็อปรันนะฮะ นั่นแหละครับ ถ้าคุณสมัครเฟซก็จะรูปร่างประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ได้สมัครเฟซนะฮะ ก็จะไม่มีรูปไอ้ตรงขวามือบนนะฮะ ถ้าคุณเล่นตอนแรกเนี่ย แล้วคุณชินแล้วเนี่ย คุณเล่นตอนแรกแล้ว สมมุติผมไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วผมก็โหลดเกมนี้มา แล้วผมก็สามารถเล่นชินได้ มันก็จะมีแบบคู่มือการเล่นนะฮะ แบบซ้ายขวาหน้าหลังลงนะฮะ ก็จะเป็นแบบ เป็นยังไงดี นึกว่าจะตกนะท่านผู้ชมฮะ เป็นไงฮะ โรงเรียนใครปิดเทอมแล้วมั้งฮะ โรงเรียนผมปิดเทอมแล้วฮะ ก็แบบจะสบายสบายดูนิดหน่อยนะฮะ ก็จะแบบ ก็อยู่บ้านยาวไกลนะฮะ สำหรับใครที่แบบกำลังที่จะแบบจะเปิดเรียนแล้วก็ ยังไงดีล่ะ ไม่รู้อะครับ <laughs> แล้วผมจะพูดทำไม ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับ 10 ซับสไครบ์นะฮะ ส่วน Q&A ผมสัญญาไว้แล้วว่าจะทำตอน 10 ซับสไครบ์ก็มันแบบมันไม่ถึงเวลา มันแบบไม่ได้แล้วครับ มันไม่ทันแล้วครับ ก็ 20 ซับสไครบ์เลยแล้วกันนะฮะ ขอนะ ขอกับ 10 ซับ 20 ซับสไครบ์ฮะ พอดีพูดผิด อยู่กับ 10 ซับสไครบ์มานานนะ ก็เลยชินกับคำว่า 10 ซับสไครบ์ ขอ 20 ซับสไครบ์นะฮะ จะได้ทำ Q&A แบบจริงๆแล้วนะฮะ ที่จริงผมถ่ายคลิปกับเพื่อนไว้แล้วแหละนะฮะ ก็แบบว่าจะ จะแบบว่ายังไงดีอะครับ ก็ชื่อว่าทีมนะฮะ แล้วผมก็ได้คุยครับ ส่วนเพื่อนผมก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะฮะ ชื่อว่า เคนอะไรก็ไม่รู้ฮะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะฮะ เดี๋ยวผมโปรโมทช่องให้นะฮะ ใต้คลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายคลิปเกม Roblox กันนะฮะ ตายเลยนะฮะ สำหรับใครที่มีกุญแจเยอะๆนะฮะ ก็จะใช้แบบยาวๆไปเลยฮะ ก็ไม่สนนะฮะว่าจะมีเพียงกี่อันนะฮะ ก็แล้วแต่คุณเลย โอ้ ถ้าคุณแบบเล่นยันถึงเป็นล้านนะครับ ก็จะแบบเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะ แบบจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะฮะ ก็จะแบบเพิ่มความ แบบสกอร์เยอะเท่าไหนก็จะความเร็วก็จะเยอะเท่านั้นนะฮะ แบบเนี้ย ผมอยู่ 50,000 มันก็ความแรงคูณ 5 นะฮะ ไม่สิ ผมต้องบอกว่าความเร็ว สำหรับใครที่ สำหรับคนที่ได้มาเข้า กด Subscribe ช่องนี้แล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปที่แฟนเพจ แฟนเพจอะไรนะ ผมจำไม่ได้ Among Us ฮะ ใช่ฮะ ที่มันเขียนว่า Among Us นะฮะ ก็จะแบบ ผมตายไปเลยทีเดียวเชียว เนี่ยผม 90,000 แล้ว New High Score นะฮะ ก็แบบ จะแสนแล้วฮะ จะ100,000นะฮะ เป็นบอกว่ายังไงดีก็ไม่รู้ฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับเกม Subway นะฮะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับคนที่ อยากเล่นพื้นฐานก็เดี๋ยวอีก คลิปนะฮะ เดี๋ยว อีก พอต่อจากคลิป Roblox เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนในการเล่นแบบพื้นฐานเลยนะฮะ ก็สำหรับเพียงเท่านี้ บ๊ายบายฮะ คลิปจะสั้นนิดนึงนะ บ๊ายบาย